ยั่วยังไงให้ผู้หลง สวัสดีครับเทนวิกกูรูความรักของทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับการเพิ่มเสน่ห์มาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะฮะ ในหมวดหมู่ของการที่เราเรียกว่ายั่ว ยั่วคือการที่เราแสดงท่าทีท่าทางคำพูดที่มันเชิญชวน การยั่วเนี่ยไม่จำเป็นต้องนำพาไปสู่การขึ้นเตียงเสมอไป บางทีเรายั่วให้อยากแล้วจากไป โดยเฉพาะเวลาที่เราแบบเป็นคู่เดทจีบกันใหม่ๆ หรือเป็นแฟนกันใหม่ๆเนี่ยสาวๆรู้ไหมว่าช่วงเวลาที่เริ่มคบกันเริ่มจีบกันเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าเราขึ้นเตียงกับเขาง่าย ถ้าเรายอมเขาง่าย บางทีผู้ชายมันหมดสนุก ช่วงแรกๆนะเราต้องยื้อเวลาหรือดึงเชงเอาไว้เนี่ยให้ได้นานที่สุด และระหว่างที่เราดึงเชงเนี่ยเราต้องรู้จักวิธีการยั่วหยอดทำให้เขาอยากอะยิ่งอยากมากเท่าไหร่ ยิ่งทุรนทุรายมากเท่าไหร่ ยิ่งกระสันมีอารมณ์เท่าไหร่ แล้วเราไม่ยอมเนี่ยตัวเราเนี่ยจะมีค่ามากขึ้น ผู้ชายจะอยากได้มากขึ้น ถ้าคุณยอมเขาในเดทแรก มีอะไรกับเขาง่ายๆ ยอมง่ายๆ ยิ่งยอมง่ายเมื่อไหร่นะผู้ชายไปเร็วหรือผู้ชายหมดความรู้สึกเร็วนอกจากว่าคุณแซ่บจริงๆอะถ้าคุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงที่แซ่บจริงๆเนี่ยอย่าไปยอมง่ายๆนะฮะกฎของผมนะมีอยู่ไม่มากแต่ใช้แล้วได้อะไรมากมายเลยนะฮะเวลาเราไปไหนกับผู้ชายนะบางทีเราไปแตะต้องตัวเขาก่อนได้ เช่นบางทีเราเขินเราดีใจเราคุยอะไรสนุกหรือเขาพูดอะไรถูกใจเนี่ยเราไปเกาะแขนเขาได้บีบแขนเขาได้ลูบแขนเขาได้โอบเอวเขาได้ ในขณะเดียวกันถ้าเขาจะทำกับเราปัดป้อง มีลูกล่อลูกชนผู้ชายอยากจะมาจับต้นขาเราไม่ได้ ปัดพี่ไม่เอาเดี๋ยวคนเห็นเฮ้ยพี่ไม่เอาไม่ดีเขามาโอบเอวเราตอนเดินเอาปัดเอามือเขาออกไม่เอาพี่อย่าเดี๋ยวคนเห็นไม่ดีเดี๋ยวไปฟ้องพ่อหนูอะไรเงี้ยแต่เราสามารถไปเกาะแขนเขาเดินได้ เราโอบเอวเขาได้ หรือเวลาเขาซื้อของให้หรือทำอะไรถูกใจ เราหอมแก้มเขาได้ แต่พอเขาจะหอมเราเฮ้ยเราเขินเราปัดป้องอันนี้เป็นลูกล่อลูกชน เป็นจริตที่มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยดูยากขึ้นดูมีเสน่ห์ขึ้น ดูแล้วผู้ชายมันจะต้องมีความพยายามอะต้องซื้อของนะ น้องเขาถึงจะมากอดแขน ต้องเปย์ให้ต้องพาไปนู่นไปนี่น้องเขาถึงจะมาหอมแก้มอะไรก็ตามที่เขาต้องทำอะไรให้เราก่อน เราถึงจะให้รางวัลเขาเนี่ยเราจะอยู่เหนือกว่าทันที ไม่ใช่อะไรก็ยอมง่ายไปหมด เขาจะลูบก็ให้ลูบเขาจะจูบก็ให้จูบ เขาจะล้วงก็ให้ล้วง ยิ่งเรื่องล้วงนี่ต้องยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ ในขณะเดียวกันบางคู่บอกว่าอุ๊ยโค้ชคะ ถ้าหนูเป็นแฟนกันแล้วล่ะ หนูเป็นผัวเมียกันแล้ว หนูแบบว่าอยู่บ้านเดียวกันแล้วเนี่ยบางทีคุณจะต้องมีลูกเล่นในการยั่วระหว่างวันผัวทำงานอยู่วันนี้ผัวบอกเอ้ยไลน์มาวันนี้เครียดมากเลยประชุมไปขายงานลูกค้ารู้สึกแบบวันนี้ต้องการพลังรู้สึกท้อแท้รู้สึกอะไรเงี้ยวันไหนก็ตามถ้าแฟนคุณเครียดแฟนคุณยุ่ง แฟนคุณไม่โทรหาไม่ไลน์หานะฮะลองถ่ายรูปเซ็กซี่ส่งไปนิดนึง แต่ไม่ต้องให้เห็นหน้านะ อาจจะเห็นแบบใส่เสื้อแล้วปลดกระดุมหน่อยนึงเห็นร่องอก หรือแบบใส่กางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นแล้วนั่งไขว่ห้าง แล้วถ่ายรูปไปส่งไปแบบว่ารีบกลับบ้านนะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์แค่นี้ หรือบางทีง่ายกว่านั้นเลยนะ คุณซื้อชุดชั้นในใหม่มายกทรงกับกางเกงในใช่ป่ะคุณวางบนเตียง แล้วคุณถ่ายรูปส่งไปเขาดู กลับบ้านเร็วๆนะ มีเซอร์ไพรส์รออยู่เนี่ยมันเป็นการยั่วที่เราไม่ต้องเปลืองตัวเลยด้วยซ้ำสิ่งเหล่านี้ผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่แบบว่าผมบอกเลยคอร์สนี้เป็นคอร์สเด็ดที่สุดของผมเลยในเรื่องการบริหารเสน่ห์ในเรื่องการเอาชนะผู้ชาย ในเรื่องการทำให้ผู้ชายวิ่งตาม ชื่อคอร์สว่า On Advanced Remix นะครับสนใจอยากเรียนเป็นนักเรียนของผมเป็นผู้หญิงที่แซ่บเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เหนือชายนะครับทักมาได้เลยที่ LINE @trainervic ที่อยู่ด้านล่างนี้ ใครดูคลิปนี้แล้วแคปหน้าจอมานะ ผมมีส่วนลดพิเศษให้ด้วย แล้วเจอกันครับ